ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม Bon Ball นะครับ วันนี้อยู่ในเกม Modern Warship เกมเรือรบที่เหลืออีก 2 วัน 2 วันหรือ 3 วันวะ กิจกรรม 3 วัน 21 ชั่วโมงนะครับ ถ้าลงคลิปวันนี้ก็ 3 วัน โอเค 3 วัน 3 วันของเกมเรือรบที่จะมีใครจะไปเปย์เขาอีกไหมสำหรับเจ้าลด 90%ซื่อหยานสำหรับซื่อหยานหรือว่าซื่อหยานเนี่ย เจ้านี่เนี่ยเป็นเรือรบระดับ cruiser นะครับ ตัวเรือมีความยาว แล้วก็แล่นเรือได้ใช้ได้ระดับหนึ่ง status ของเขาพูดถึงตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ ก่อนไปก็ให้เพื่อนๆกดติดตาม subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้มันบอลนะครับ แล้วก็เผยข่าวนิดนึง ตอนนี้ผมกำลังฝึกเล่นเกม Golden Spatula นะฮะนะใครเป็นกำลังใจให้ผมก็ขอบคุณมากนะครับ ตอนนี้เผื่อใครชอบเกมแนววางแผน Turn Based Auto Battle เนี่ยก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่ผมกำลังฝึกเล่นอยู่นะครับ เริ่มเข้าใจขึ้นมาหน่อยอีกแล้ว แต่ก็ต้องฝึกหน่อยเพราะแต่ก่อนเคยเล่น Auto Chess มาช่วงหนึ่งแล้วก็เลิกเล่นไปนะครับ โอเคอ๋อผมลืมบอกไปว่า Golden Spatula เนี่ยก็มันเหมือนกับว่าเป็นเกม TFT แนววางแผนนะครับ ที่เป็นค่ายเดียวกับ Riot นั่นเอง โอเค ก็มาพูดถึงเรือเจ้า CN ShiYan นะครับ ผมขออ่านเรียกแบบนี้ละกัน เป็นคอนเซปต์เรือลาดตระเวนล่องหนติดขีปนาวุธของกองทัพจีน ที่ออกแบบสำหรับการยิงสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นลาดตระเวน เรือลาดตระเวนนี้ถูกพัฒนาเพื่อทดสอบอาวุธและระบบการนำทางใหม่จากโครงการเรือลำนี้ติดตั้งระบบ MLRS A104 ท่อยิงด้วย และเครื่องยิงลูกระเบิดแบบหมุนรอบขนาด 750 มม 1 คู่ เพื่อยิงขีปนาวุธทางยุทธวิธี ในเรื่องความคงทนของมันนะครับ ก็คือเจ้า CN ShiYan เนี่ยความคงทนอยู่ที่ 494,000 ก็ถือว่าเป็นเลือด cruiser ประมาณนี้แหละ ความเร็ว 24 นะครับ ความคล่องตัว 11.1 พิสัยเรดาร์ 10.4 และพิสัยโซนาร์ 3.2 จะมาทำรีวิวลำนี้ให้ดูเนี่ย ก็ไม่ได้มีพิเศษอะไรมาก เพื่อนๆอาจจะดูในไลฟ์ไปแล้วนะครับตอน missile 2ช่องนะครับด้านหน้านะ ก็เฟี้ยวอยู่นะครับ แล้วก็ปืนที่เป็นปืนที่เขาบอกว่าเป็นปืนอะไรเนี่ย ไฟดากอน 280A เป็นเวอร์ชั่นตัวปล่อยขีปนาวุธหมุนรอบทิศทาง รุ่นติดตั้งบนเรือที่มาพร้อมกับความสามารถในการเลือกปล่อยขีปนาวุธได้หลายรูปแบบในเวอร์ชั่นนี้ ใช้ยิงขีปนาวุธพิสัยกลางอย่างไฟดากอนนั่นเองนะครับ ความแรง 19,500 ความเร็ว 524.8 ไม่ได้ช้าเลยนะครับ ก็คือว่าเร็วระดับกลางเลยนะไปสูงเลยนะครับ แล้วก็เวลาบรรจุ 11.20 พิสัยอยู่3กิโล ยิง 3 นัดต่อกระบอกนะครับ และทั้งหมดยิงประมาณ 6 นัดนั่นเอง ล็อกเป้า 2.5 จำนวน 15 ชุด คือจะยิงก็ต้องคิดให้ดี เพราะว่าปืนลำนี้ไม่มีปืนหลักนะครับ จะใช้เป็นไฟดากอนเป็นปืนหลักในการยิงนั่นเอง ต่อมาเป็นเครื่องยิงลูกระเบิด 4 ลูกนะครับ A100 MLRS ไอ้นี่แรงจริง แรงจริง 4,160 ของเขานะครับ ก็สามารถยิงออกไปได้ ชุดหนึ่งก็ต่อป้อมเนี่ยก็ประมาณ 17,612 นะครับ ลูกหนึ่ง 4,160 มีแรงกระจาย 26 ด้วยนะ ความกว้าง 100 เมตร ก็ 4 ป้อมก็คูณไปครับ เกือบแสนอะแสนหนึ่งได้เนาะประมาณแสนหนึ่งได้เฮลิคอปเตอร์ 1 จุดด้านหลังครับ auto gun อัตโนมัติ 6 ป้อม ยิงได้ทั้งอากาศและก็พื้นผิวนะครับ ติด AA ได้อีก 4 ป้อมผมติดเป็นกอนเดนิสนะครับ ER นะครับเนาะแล้วก็ HHQ 9A 2 ป้อมที่อยู่ใน 055A นั่นเอง เราไปดูกันว่ามันทำ damage รวมๆชุดหนึ่งเท่าไหร่ ลองใช้เป็นทั้งหมด 3 อาวุธพร้อมกันนะครับ ประมาณ 290,000 มีเหมือนลูกหนึ่งไม่โดนนะครับ ลองใส่ yamato บ้าง เฮ้ย หล่นไปลูกหนึ่งครับ 290,000 โดยประมาณนะครับ อ้าว แล้วจับคู่เทพด้วยเรา จับคู่เทพอย่างนี้ก็หวานเจี๊ยบสิครับ ปรับสูงหมดเลยใช่ไหมโอเคจับคู่เทพแล้วก็ลุยเลย เฮ้ย ยังไงวะน่ะ PC อัปเดตเวอร์ชันใหม่อะเนี่ย เจ๋ง เพิ่งเห็นนะครับเนี่ยเวอร์ชัน PC อัปเดต interface ใหม่ แต่เอา map มาอยู่ฝาซ้ายล่างเนี่ยมันใช่ไหม มันจะดูยังไงถนัด ปล่อยก่อนครับ รู้สึกฝั่งขวาก็จะมี นายเล่นเราใช่ไหม เฮ้ย ไอ้นี่ลาด ไอ้นี่ลาดเอาปืนใหญ่ลาดเรานะครับเดินเรือเป็นกองเรือนะครับ ไอ้เฮลิคอปเตอร์ก็ปล่อยสิ ปล่อยสิเนี่ย ปล่อยคอปเตอร์สิ โอ้โห เขาก็ตาบอดกันไม่ปล่อยคอปเตอร์ ไอ้บ้าเอ้ย อยู่ในฝันก่อนแล้วกันนะ สวย อ้าวซี่หยาน เจ้าจะไปไหน โดนไปดิ หนักหน่วง แตกไม่แตก ไม่แตกว่าแตกแทน ทำไมมันไม่เอาบักคูดเลยวะ มันเอาแต่เราวะ เราจะเดินขวาแล้วนะครับ เพราะว่า ซ้ายไม่เห็นเรือ มีข้างหลังเราช่างมันเถิด อันแหละโซน่าเห็นไกลขึ้น เพราะนั้นเราเล่นข้างหลังก่อนเลย ว้าวโอ้โหเรือ missile ด้วยต้องเคลียร์ missile ก่อนเลย รู้มากบอ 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 รู้มากบอรู้มากบอ มาเถอะครับตอนนี้ไม่กลัวใครทั้งนั้น เราโหดมาก อ้าวหวัดดีเรือยาว โถเอ้ยอดเลย แล้วมีเรือสโมกอยู่ตรงนี้ อุ้ยอุ้ย มีคนนิวเคลียร์ว่ะ อย่าแย่งฉันมันแย่งของไปแล้ว โอ้โหแล้วนู่นเขาจะเอาเราให้ได้เลยนะ โอ้โหมีเซอร์ไพรส์ตรงนี้อีก ยังไงเนี่ย คีล้ออีกเวรกรรม โอ้โห คีล้อมนะ ลุมเราสองลำนะ ไม่น่าไหวนะครับ สวย เป็นทีมเวิร์กที่ดีนะครับ เจ้าอย่าไปให้เขาคู่ดิซี่หยาน โชว์อนุภาครุนแรงให้เขาดูหน่อย ไม่ได้ตอนนี้กำลังตรวจสอบศัตรูพบด้านศัตรูด้านทิศ170 เมตร ทำการโจมตีเข้าหาศัตรู เอาไว้เลยหนึ่งชุด ปัง งง เราดันนะเดินหน้าดัน เดินหน้าดัน ป่าดันป่าดัน 100 องศา100 องศา100 องศาจัดการได้เลย ยิงขี่ล้อเมื่อกี้บอ ขี่ล้อเมื่อกี้บอ ขี่ล้อเมื่อกี้บอขี่ล้อเมื่อกี้บอ โดนไปดิ อัดนิวเคลียร์ใส่หน้าชุดหนึ่งโอ้โหหายไปเลยครับ พลังนิวเคลียร์ เครื่องสั่นสะท้านกันเลยทีเดียว ยิงต่อครับเจอ leader ครับ โอ้แล้วเขาเคลียร์นิวเคลียร์เราไป นี่ไงหายวับไปเลย ที่อยากเข้าตรวจสอบนะครับไม่พบใครเลยลืมเติมเลือดนะฮะ โอ้เจอครับเจอศัตรู โห มันจะเล่นแต่เราครับ แปรโหลดทันไหมโอ้ทันนะ โหลดทันไหมลูกที่สอง ทันนะครับโห นิวเคลียร์ไปแดกนี่ไง เรียบร้อยเรารอดนะครับเป็นการรอดที่เยี่ยมมากเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา เราต้องเลี้ยวขวาไปเก็บกล่องนะฮะตอนนี้เลือดเราหมดแล้วโอ้โหแล้วขวานี่ พะโล้ยายนงเลยเพียบเลย ยิงข้ามไปไม่ได้นะฮะปล่อยนิวเคลียร์ลูกที่สองออกไป จัดไปครับหนึ่งชุดเบ๊ะ กด flare ทันนะครับ เราไม่สนใจเราใส่ต่อ ปลาดุกลุยสวนมาแล้วเรากดปืนระเบิดไปหมดแล้วทันไม่ทันทันไม่ทัน โอ้โหเกือบไม่ทันนะครับ เรียบร้อยครับ Bon Ball เก็บไป4นะฮะ แล้วเวนอมออกข้างๆคือยังไง คือต้องการใช่ไหม ล็อกฉันไม่ได้ละสิ เรียบร้อยไหมแมงหลบ ไม่เป็นไร เราอยากได้กล่องข้างหน้าว่ะถ้าเราไปเราอาจจะแตกได้ นี่ไงโอ้โหเราเป็นล้านเลย ปล่อยนะฮะปลาดุกลุยปลาหมอคางดำมา มาอีกแล้วไอ้นี่โอ้ชนแตกนะครับ โอ้ทีมผมคูณไม่ฆ่าเลยฮะโอ้ คูณไม่จมสักลำเลยอ่ะ ผมว่าผมอ้อมหลังแม่งดีกว่า ใช้ระเบิดพันควันพรางตัวไปก่อนนะครับ ดูในแผนที่แล้ว เป็นมิสไซล์ใต้น้ำหมดเลยนะครับ ตาเอตัวเองไปไหน <laughs> ไปไหนเมื่อกี้ดักตีกูข้างหลังใช่ไหม ไม่ต้องหนี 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 บอกแล้วว่าไม่ต้องหนีคีรอฟด้วย ไม่ต้องหนีครับคุณอ้าว ไอ้หลอดเลือดมันอยู่ตรงนี้แล้วมันก็ดูไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ไม่รู้ว่าตัวเองจะแตกตอนไหนด้วยเนี่ย อันตรายแล้วครับ คันซอกับต้าโจนี่ก็ทำ damage ไม่ธรรมดาเหมือนกันอีกลำเดียวเท่านั้น อยู่นี่ครับทิศ160องศาคูด เราต้องได้แต้มเสือกเท่ากันแล้ววะเนี่ย เวนอมเมื่อกี้ มึงเล่นกูใช่ไหม ไม่ต้องหนีอย่างนั้น ปีคีล้อมไม่ต้องหนี มันหมดเวลาหนีของพวกเองแล้ว แม่งขับให้แม่งถอยเรือหนีไว้แม่งรู้มาก แต่ไม่ต้องหนีน้องพี่มาแล้ว ไม่ต้องหนี บอกแล้วไม่ต้องหนีนะครับโอ้โหเป็นไงทีมเรานิวเคลียร์ก็ดีนะครับมันพุ่งเร็วดิถ้าใครมีก็ใช้กับซี่หยานได้สบายเลยตามฉันมา นายทหารคูส เรากำลังบินลาดตระเวนทางขวานะครับเจอศัตรูอยู่ทางขวานะครับทิศประมาณ45องศานะครับ1ลำแล้วก็ ทางทิศ ประมาณ280 1ลำนะครับ280มีลำเดียวแต่ถ้าขวามี2ลำไปขวาดีกว่า เดินตรงเลยเดินตรงเลย เขาชนกันแล้ว ข้างหน้าเตรียมรับแรงกระแทก ใน3เรียบร้อยอุ้ยอุ้ยไอ้ที่เรือดิฟไป เรือแม่งดิฟ โอ้โห ไม่มีนิวเคลียร์ไม่สะใจจริงๆเกมนี้ กลายเป็นนิวเคลียร์ไปแล้วอ่ะ กลายเป็นเราบ้านิวเคลียร์ไปแล้วอ่ะ ไปไหนสอง สวยสวยพี่สวยอ้าวไอ้ห่ามันลัดเราอ่ะ ไอ้เหี้ยนั่นมันลัดเราอ่ะไอ้ฟอสแซมอ่ะ ไปไม่ได้ครับคูดเอามัน ถ้ามันลัดลำนี้ไปได้อีกนะจบเลยนะ มาโก้โหลดเร็วแต่ ดีมากคูด เกือบไม่ได้นะ กลับมาอีกแล้ว กลับเอาบอ มันเลี้ยวเรือไปไหนวะเรียบร้อยเสร็จเรานะครับขวาอีกลำหนึ่ง อย่าออกไปเยอะอย่าออกไปเยอะ ซ้ายมีลำหนึ่ง พูดซ้ายลำหนึ่งนะ ระวังด้วย เราต้องเก็บกล่องบ้างแล้วแหละ โอ้เรารับศึกสองด้าน เอาเวลากลับก่อน แตก ไอหาอัลฟาทีมแม่งเอาไปเฉยเลย ชนภูเขาตายไปเลยคุดเชื่อพี่ แตกไปเลยหนู เออเป็นไงล่ะเจอฉันไปกดยับยับ โอ้บ้านนี่ก็เกะกะเหลือเกินพังทิ้งให้หมดเลยเนี่ย คุณคิดสภาพถ้าเป็นบ้านจริงๆนะปิวอ่ะผมบอกเลย ถ้าสเกลแค่นี้นะ โดนปืนระเบิดไปทีนี่หายทั้งหมู่บ้านเนี่ย อ้าวกลับอีกแล้วกลับบอกเวรกรรมอะไรของกูตั้งหนา กลับบอกเวรกรรมอะไรของฉัน อยู่ศูนย์องศากำลังปะทะกันอยู่ เราเข้าไปแจมดีกว่า เลี้ยวซ้ายเต็มกำลัง เตรียมตัว ลบ อีกแล้ว <laughs> ไอ้เหี้ยวิรักกราฟโคตรสวยเลยบอกเลย บอกไว้เขาบอกไอ้เหี้ยทำไมต้องมาเจอพวกมึงเลยวะ ทำไมกูต้องมาเจอพวกมึงด้วย โอ้โหเวลากาบอกทำไมต้องมาเจอพวกมึงด้วย ก็อันนี้ก็เล่นให้ดูขำๆนะครับว่าซื่อหยานตกควรซื้อไหม เพราะว่าเหลืออีก2วันสุดท้ายใช่ไหมถ้าผมลงคลิปนี้ไปเนี่ยนะก็ประมาณนี้เลยโอ้โหเป็นยังไงบ้างครับสำหรับซื่อหยานผมบอกเลยว่าเป็นเรือ cruiser ที่แปลกดีนะครับเป็นเรือ cruiser ที่แปลกดีอาวุธหนักจริงๆครับถ้าโดนเนี่ยประมาณ 2-3 แสนเนี่ยอย่างต่ำแล้วก็แบบรีด damage เนี่ยคือเขาแบบโอ้โหอลังการงานสร้างจริงๆสำหรับปืนนี้ก็คือแรงมากนะครับแรงจริงๆแล้วก็เจ้านี่อีกอันหนึ่งนะครับที่โคตรแรงนะสำหรับ A100 MLRS A100 MLRS นี่เหมือนกับ เป็นปืนใหญ่ A100 ของอะไรวะแฮมแชร์ป่ะไม่ใช่ใช่ไหมแล้วก็ติดเป็น missile อะไรก็ได้ครับที่เล่นแล้วสนุกนะครับสำหรับลำนี้ไม่มีข้อดีข้อเสียอะไรแต่ถ้าติดเอามันสุดๆก็เป็นนิวเคลียร์ตัวใหม่นะครับที่จะแบบโหลดเร็วแล้วก็ยิงเร็วด้วยสำหรับ ASN4G มันดีมันจริงๆครับเล่นนิวเคลียร์เนี่ยมันก็ทำให้ศัตรูเนี่ยนะครับอึ้งกับเอฟเฟกต์เราไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบลำนี้ก็ไปกดซื้อได้และทำ quest ได้ครบนะครับราคา 1,500 บาทแต่ถ้าใครไม่ชอบก็ part หน้ารอกันใหม่อีกทีหนึ่งว่าจะเป็นเรืออะไรนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับทุกคนโชคดีเจอปืนครับสวัสดีครับ